ในด่านฟอร์มเทพไทยลีกตัวเก่งช้างศึกทีมชาติไทย สิ้นสุดลงไปแล้วสำหรับไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แม้เป็นเวลาที่ยากลำบากพอสมควรของฟุตบอลไทยท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกต้องปรับตัวเรียนรู้อยู่กับมันให้ได้และเมื่อลีกจบลงสถานีที่ต้องโฟกัสต่อไปคือการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของช้างศึกทีมชาติไทยที่จะโม่แข้งในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เป็นระยะเวลามากกว่าหนึ่งปีที่ทีมชาติไทยไม่ได้มีเกมอย่างเป็นทางการเราจึงอาจได้เห็นผู้เล่น ยี่สิบสาม คนเวอร์ชั่นใหม่หลังจากที่ทุกคนเค้นฟอร์มเก่งในลีกโดยมีอากิระนิชิโนะและทีมงานช่วยกันสอดส่อง ในตำแหน่งผู้รักษาประตูจากนักเตะทั้งหมด ยี่สิบสาม คนจะถูกเรียกไปแค่ สาม คนเท่านั้นในจุดนี้หลายคนคงมี สอง รายชื่อในใจใกล้เคียงกันที่มั่นใจว่าจะถูกเหน็บไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกคือ หนึ่ง ฉัตรชัย บุตรพรหมนายด่านแชมป์ไทยลีกกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดและ สอง ศิวรักษ์ เทศสูงเนินนายทวารบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผู้มากประสบการณ์ นี่คือสองผู้เล่นที่ต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงกันโดยในฤดูกาลไทยลีกที่ผ่านมานั้นฉัตรชัย บุตรพรหมวัย สามสิบสี่ ปีไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนลงเล่น สามสิบ เกมโดนยิงผ่านมือไปทั้งหมด สิบสาม ลูกคลีนชีท สิบเก้า เกมกับ Man of the Match สอง นัดเขาคือหนึ่งในองค์ประกอบของเกมรับที่ยอดเยี่ยมของ บี จี ร่วมกับแนวรับสุดเก่งทั้งวิกเตอร์คาร์โดโซ อันเดรตูเยส และอิริฟานฟานดี้ทั้งหมดคือส่วนผสมที่สำคัญที่ทำให้กระต่ายแก้วคว้าแชมป์ไทยลีกมาครองได้สำเร็จ ส่วนศิวรักษ์ เทศสูงเนินวัย สามสิบหก ปีไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนเช่นเดียวกันในฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นทั้งหมด สามสิบ เกมเขาเสียไปทั้งหมด ยี่สิบหก ประตูเก็บคลีนชีท สิบห้า เกมคว้า Man of the Match สอง เกมแต่หากพูดถึงผู้เล่นกองหลังของปราสาทสายฟ้าหลังจากที่อเดตูเยสถูกปล่อยตัวในช่วงต้นฤดูกาลบุรีรัมย์ใช้เดโตเครดิตก่อนที่จะเปลี่ยนตัวอีกครั้งมาเป็นดีเกาที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บตัวเขาลงเล่นท่ามกลางแนวรับชาวไทยทั้งหมดและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนสุดท้ายปราสาทสายฟ้าเร่งเครื่องคว้าอันดับที่สองเอาโควต้า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟ สองพันยี่สิบสอง มาครองได้สำเร็จนี่คงเป็นสองผู้เล่นที่ต้องแย่งตำแหน่งมือหนึ่งในทีมชาติไทย ส่วนอีกหนึ่งโควต้าหรือผู้รักษาประตูมือสามยังเหลือให้กับผู้เล่นในไทยลีกที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหลายคนสรานนท์ อนุอินทร์เจ้าของแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดสดๆร้อนๆก็น่าสนใจไม่น้อยเจ้าตัวมีสถิติเกมลีกทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดเสีย ยี่สิบเอ็ด ประตูเก็บคลีนชีท เจ็ด คว้า Man of the Match อีก สอง นัด รายชื่อของปฏิวัติ คำไหมนายทวารของสมุทรปราการซิตี้วัย ยี่สิบหก ปี ลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกมลีก เสียประตูไป สี่สิบห้า ประตู เก็บคลีนชีต แปด นัด คว้าแมนออฟเดอะแมตช์ สอง เกม นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองหลังทำผลงานร่วมกับมาซาทาดะ อิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นทำให้เห็นความโดดเด่นของการเซตบอลแบบลีกญี่ปุ่น คือผู้รักษาประตูสามารถเซตบอลเริ่มเกมรุกได้ ถ้าทำงานกับอิชิอิได้ ก็สามารถทำงานกับอากิระ นิชิโนะได้เช่นเดียวกัน พร้อมกันนี้ยังมีสมพร ยศวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูตัวหลักของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดได้แล้วในฤดูกาลที่ผ่านมา หลังเบียดดังวันลำไปเป็นตัวสำรอง ในลีกที่ผ่านมานั้นเจ้าต้นลงไป สิบแปด เกมเสีย ยี่สิบห้า ประตู คลีนชีตไปทั้งหมด ห้า เกม แม้จะมีบางนัดที่โดนยิงเยอะไปบ้าง แต่เป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวได้มีเกมลงเล่นอย่างต่อเนื่อง บางนัดมีช็อตเซฟมหัศจรรย์และเจ้าตัวก็เคยมีประสบการณ์ชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ในรุ่นเดียวกับชนาธิป สรงกระสินธ์มาแล้ว นั่นคือ choice ทั้งหมดที่อากิระ นิชิโนะเลือกมาสุดท้ายแล้วต้องหาคนที่ดีที่สุด สาม คน เชื่อว่ามือหนึ่งมือสองคงมีในใจแล้ว แต่คนที่สามนี่สิ ใครจะถูกเหน็บไปลุ้นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้